วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 เป็นการสวดครั้งที่ 30 คลิปที่ 2 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Katame ekādasa? Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti, nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Mettāya bhikkhave cetovimuttiyā āsevitāya bhāvitāya bahulīkatāya yānīkatāya vatthukatāya anuṭṭhitāya paricitāya susamāraddhāya ime ekādasānisaṃsā pāṭikaṅkhā. Atthi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Atthi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katīhākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? Katīhākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti? Pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Sattahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Dasahākārehi disā pharaṇā mettā cetovimutti. Katameti pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti? 1. Sabbe sattā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2. Sabbe pāṇā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3. Sabbe bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4. Sabbe puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5. Sabbe attabhāvapariyāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti. Imehi pañcahākārehi anodhiso pharaṇā mettā cetovimutti. Katamehi sattahākārehi odhiso pharaṇā mettā cetovimutti? 1. Sabbā itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2. Sabbe purisā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3. Sabbe ariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4. Sabbe anariyā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5. Sabbe เทวา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 6 สัพเพมนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 7 สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุติ อิเมหิ ทัสสหากาเลหิ โอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิ ทัสสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ 1 สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 2 สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 3 สัพเพอุตตรายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 4 สัพเพทักขิณายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 5 สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 7 สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 8 สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 9 สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 10 สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 1 สัพเพปุรัตถิยายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 2 สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 3 สัพเพอุตตรายะ ทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 4 สัพเพทักขิณายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 5 สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 7 สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 8 สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 9 สัพเพเหติมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 10 สัพเพอุปริมายะทิสายะปานา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 1 สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 2 สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 3 สัพเพอุตตรายะทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 4 สัพเพทักขิณายะทิสายะ ภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 5 สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 7 สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 8 สัพเพทักขิณายะอนุทิสายะภูตา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ 9 สัพเพ Heṭṭhimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya bhūtā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 1 Sabbe puratthimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbe pacchimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbe uttarāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbe dakkhiṇāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbe puratthimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbe pacchimāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbe uttarāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbe dakkhiṇāya anudisāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbe heṭṭhimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya puggalā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 1 Sabbe puratthimāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbe pacchimāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbe uttarāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbe dakkhiṇāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbe puratthimāya anudisāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbe pacchimāya anudisāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbe uttarāya anudisāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbe dakkhiṇāya anudisāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbe heṭṭhimāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya attabhāvapariññāpannā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 1 Sabbe puratthimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbā pacchimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbā uttarāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbā dakkhiṇāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbā puratthimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbā pacchimāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbā uttarāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbā dakkhiṇāya anudisāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbā heṭṭhimāya disāya itthiyo averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu.
10 สัพพาอุปริมายาทิสายะอิทิโยอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 1 สัพเพปุรติมายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 2 สัพเพปชิมายาทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 3 สัพเพอุตรายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 4 สัพเพทักขินายาทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ 5 สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารัน 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 7 สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 8 สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตนังปริหารันตุ 9 สัพเพเหติมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 10 สัพเพอุปริมายะทิสายะปุริสาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 1 สัพเพปุรติมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 2 สัพเพปัจฉิมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 3 สัพเพอุตรายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 4 สัพเพทักขินายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 5 สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 7 สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 8 สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 9 สัพเพเหติมายะทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 10 สัพเพอุปริมายาทิสายะอริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 1 สัพเพปุรติมายาทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 2 สัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 3 สัพเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 4 สัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 5 สัพเพปุรติมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 6 สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวรา อัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 7 สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 8 สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 9 สัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีตนังปริหารันตุ 10 สัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ 1 Sabbe puratthimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbe pacchimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbe uttarāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbe dakkhiṇāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbe puratthimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbe pacchimāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbe uttarāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbe dakkhiṇāya anudisāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbe heṭṭhimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya devā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 1 Sabbe puratthimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbe pacchimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbe uttarāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbe dakkhiṇāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbe puratthimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbe pacchimāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbe uttarāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbe dakkhiṇāya anudisāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbe heṭṭhimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya manussā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 1 Sabbe puratthimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 2 Sabbe pacchimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 3 Sabbe uttarāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 4 Sabbe dakkhiṇāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 5 Sabbe puratthimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 6 Sabbe pacchimāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 7 Sabbe uttarāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 8 Sabbe dakkhiṇāya anudisāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 9 Sabbe heṭṭhimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. 10 Sabbe uparimāya disāya vinipātikā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantūti.
Imehi dasahākārehi disāpharaṇā mettācetovimutti. Sabbesaṃ sattānaṃ pīḷanaṃ vajjetvā apīḷanāya, upaghātaṃ vajjetvā anupaghātena, santāpaṃ vajjetvā asantāpena, sabbe sattā averino hontu mā verino, sukhino hontu mā dukkhino, sukhitattā hontu mā dukkhitattāti. Imehi aṭṭhahākārehi sabbe sattā mettāyatīti mettā, taṃ dhammaṃ cetayatīti ceto, sabbabyāpādapariyuṭṭhānehi muccatīti vimutti. Mettā ca cetovimutti cāti mettācetovimutti. Mettābrahmavihārabhāvanā niṭṭhitā. บทสวดที่ 19 เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. หนึ่ง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สอง Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สาม Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. สี่ Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ห้า Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. หก Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เจ็ด Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. แปด Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. เก้า Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอานุภาพสัจจะ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ